สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม นี่วันนี้ต้อมอยู่กับเจ้าแดงอโยธยาเบอร์3นะ หลายๆท่าน ถามมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะมันดกไหม พันลูกแดงแบบนี้แล้วใบเหมือนหงเป่าสือนะเนี่ยพามาดูที่ต้น จะแบบนี้เลยเดี๋ยวผ่าชิมกันด้วย ดูนะดูความดกนะนี่ไม่ได้เอามาแขวนไว้เหมือน เว็บไหนที่มันเอาลูกชอบเอาลูกมาแขวนนะดูความดกให้ดูต้องให้ดู นี่นะ ใบสวยถึงฤดูนี้จะเป็นฤดูร้อนก็ตามนะแต่ผลก็ยังติดแบบ หมดข้อกังขาเรื่องความดกไปได้เลยนะเนาะ โอเคเดี๋ยวพาดูกันที่ต้นแล้วก็เดี๋ยวสับให้ดูด้วยแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบแปลงให้ดูก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร แดงอโยธยาเบอร์3นะ เห็นพี่ๆหลายท่านชอบถามว่า เอ๊ะมันเหมือน ทับทิมสยามไหมคนละเรื่องเลยครับ ให้ดูลักษณะใบก่อนก็ได้ ลักษณะใบจะหนา กลมแบบเนี้ย เขาผสมกันระหว่างหงเป่าสือ กับแตงโมนะ ใบจะค่อนข้างไปทางหงเป่าสือ นี่ถ้ายิ่งแดดจัดยิ่งแดงนะยอดเยอะแล้วเนี่ยแดงตั้งแต่ดอกเลย เนี่ยนะต้นหนึ่งก็นี่อายุต้นประมาณ10 เดือน เนี่ยพาให้ดูบรรยากาศ รอบแปลงนะ อันนี้เป็นแปลง ของเจ้าของสายพันธุ์โดยตรงนะ ตัวต้นพันธุ์ที่ต้องมาจำหน่ายนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดพันธุ์ ไปสวมรอยพันธุ์ใครอะไรนี่ต้องมาถึงที่มาถึงเจ้าของสายพันธุ์เลยรับประกันพันธุ์แท้พันธุ์ดีแน่นอนดูความดกนะต้นหนึ่งนี่ขนาดหน้าร้อนนะไว้เด็ดทิ้งไปตั้งเยอะนะ ต้นหนึ่งประมาณ1 2 3 4 5 6 7 10 กว่าลูกอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนผ่ากันดีกว่าอยากให้ดูตอนผ่า ช่วงนี้มันอาจจะ ร้อนๆหน่อยฝรั่งอาจจะสุกไว หลายๆท่านยังเข้าใจผิดนะว่า เอ๊ะมันคือ ทับทิมสยามหรือเปล่าคนละพันนะครับ คนละพันนะ เดี๋ยวดูกันครับ ตรงไหนดี ได้หมดแล้วนะ
เออนั่นแหละเด่นเด่น
เนี่ยนะ เนี่ยนะ ให้ดูนี่เลย โอ้
อืมเสียงดี
เสียงกรอบอยู่นะ นี่ ดู
ก็ยังฉ่ำอยู่นะ
ฉ่ำน้ำใช้ได้แล้ว
อืม
นะ ได้ไหม ชิมก่อนแล้วกัน หวานไม่มีติดฝาด กล้องลองไหม ไม่มีติดฝาด
พันธุ์อื่นที่เป็นแดงนะฝาด
ติดฝาด
นะ
อันนี้ไม่มีติดฝาดเลย ไม่มีความฝาดเลย นี่ผ่าให้ดูแบบครึ่ง คือมีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นเหมือนเบอร์รี่หรือกลิ่น
แต่หน้านี้เหมือนเปรี้ยวมัน drop ลงจริงนะ
ใช่ใช่อันนี้หน้าร้อนความเปรี้ยวหายไปแต่ความหวานยังอยู่เหมือนเดิมนะเมล็ดน้อยอ่ะ
เลยกลายเป็นหวานเด่น
เนี่ย ถ้า อร่อยที่สุดในต้องฤดูหนาว ให้ดูเนื้อข้างในนี่มันความกรอบมันลดลงไปหน่อยนึงเพราะว่าร้อนจัดช่วงนี้ ช่วงที่เรามาหน้าหนาวนี่กรอบแบบ
อืม
ถั่วมากเลย
อันนั้นพีคเลย
แต่ไม่ติดฝาดเลย
อืม
พันธุ์อื่นนะ ที่เคยชิมมา ทับทิมทยงทับทิมสยามนี่ ไม่ได้เรื่องนะครับอันนั้นไม่โจมตีแล้วกัน แต่เนี้ยอร่อยกว่าเยอะ ที่พามาดูวันนี้คืออยากให้ดูว่ามันดกแค่ไหนเพราะว่าพี่ๆหลายท่านอ่ะ ยังติดที่ว่าฝรั่งใบกลมมันเป็นฝรั่งพันธุ์หนัก
อืม
มันจะสลัดลูกเหมือนหงเป่าสือหรือเปล่า นะอ่ะให้ดูนะ ตามที่เห็นนะ นี่หน้าร้อนด้วยนะหน้าหนาวจะติดดีกว่านี้นะ หน้าร้อนยังขนาดนี้หน้าหนาวต้องเด็ดทิ้งอ่ะ เห็นไหมสวยงาม เอาปะ
ก่อนนะ
คือมันเกิดจาก ผสมกันระหว่างหงเป่าสือ กับแตงโมเนาะแล้วพี่เขาคัดสายพันธุ์มาเจ้าของสายพันธุ์เนาะ ขอเคี้ยวก่อน พอหน้าร้อนนี่เปรี้ยวไม่ติดเลย
อืม
ไม่มีเปรี้ยวเลย เสียดายนะฮีโร่มาไม่ได้เลยนะ
อืม เราก็เอากลับไปให้ชิมซะแล้ว
เราต้องเอากลับไปให้ ไอตัวเล็กเรา ผู้เชี่ยวชาญด้านการกินฝรั่ง นะ ให้ดูรอบๆบริเวณ รับประกันสายพันธุ์ครับพันธุ์แท้แน่นอนพันธุ์ที่ออกจากสวนเรา มาถึงต้นกำเนิดอะ พี่ๆหลายท่านสั่ง ต้นพันธุ์ที่เราชอบถามว่ารับประกันสายพันธุ์ไหม ขอเคี้ยวก่อน <laughs> อร่อยเนี่ยเมล็ดน้อยนี่ผ่าครึ่งเลยนะ คือ แท้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ เนี่ย เต็มแปลง ก่อนหน้านี้ที่ไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่า เรายังไม่มีข้อมูลเยอะ พอเราได้ชิมแล้ว เราได้เห็นความดก ความสวยงามของเขาแล้วยอมเลยว่า พันธุ์นี้ของจริง ตลาดทำตลาดได้อีกไกลอ่ะ เข้าพวก modern trade แต่ว่ามีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอ ยัง
ผมไม่ใช่เราพันธุ์พวกใบแดงเรามีนะเรามีหลายอันแต่มันไม่มีอันไหนเทียบอันนี้ได้
มี ขออนุญาตไม่พูดถึงพันธุ์อื่นละกันแต่ทุกๆพันธุ์ที่ test มาเนี่ย ยังไม่มีพันธุ์ไหนสู้พันธุ์นี้ได้เลยเท่าที่กินมานะ หลายๆสายพันธุ์ที่เป็นลูกแดงเขาเนี่ย เรื่องความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึง ยิ่งถ้าแบบสเปรย์น้ำใหม่ๆนะยอดเขาจะแดง กินไม่หมดเลยแล้วกันเม็ดมันเสียดาย10 เดือน จริงๆ 4-5 เดือนเริ่มไว้ผลได้แล้ว ฝรั่งอ่ะ พี่ชอบถามว่าพันธุ์นี้ดูแลรักษายากไหม ปลูกยากไหมใบแดงโตช้าไหม อ่ะเท่าที่เราลงปลูกเองว่าใบแดงโตช้าปะ
หยิบปื้น
บางคนเขาเข้าใจว่า ใบแดงอ่ะมันไม่มีโคลอโรฟิลล์ ทำให้การสังเคราะห์แสงการเจริญเติบโตเนี่ย มันช้ากว่าพันธุ์อื่นแต่ถ้าเราดูโดย ละเอียดแล้วว่าที่ใบมันมีความเขียวซ่อนอยู่กับความแดง อันนี้ความเข้าใจส่วนตัวนะ แต่ต้องคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้คือถ้าไม่ออกแดดเนี่ยใบมันจะออกเขียว
อืม
ในตัวเองอ่ะมีคลอโรฟิลล์อยู่แล้ว
แค่เรามองไม่เห็น
ทำให้ ใช่แค่เรามองเห็นเป็นสีอื่น
อืม
มันมีความเขียวแฝงอยู่แล้วเนี่ยโตแล้วโตไวด้วย เห็นหลายๆท่านยังมีความเข้าใจว่าฝรั่งใบแดงปลูกไปก็โตช้ากว่าจะโต นี่ลงปลูกเองกับมือนี่แบบเดือนหนึ่งมันยาวเป็นศอกอะ
แดงเหมือนกันก็โต
โตเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้สีแดงๆเนี่ยที่เขาเข้าใจผิดว่าเป็นแทนนิน มันไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็น อะไรวะที่ต้านอนุมูลอิสระ
ลืมเลยอะ
ลืมชื่อเลยแต่ไม่ใช่แทนนินนะแทนนินนั่นมันอยู่ในพวก ขุยมะพร้าวไอ้นั่นมีรสฝาดกันพวกเชื้อราอันนี้เป็น
อืม
ไซโตไคนิน
เออ
บำรุงพวกต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ป้องกันพวกมะเร็งอะไรพวกนี้เป็น superfood ได้อย่างดีเลยนะ ทำตลาดได้ อีกไกลอ่ะ เรามีความคิดว่าเราจะขยายแปลงไปอีก ในร่องมะพร้าวเพราะเรามีแม่แล้วเราจะใช้ต้นแม่เราเป็นกิ่งตอน ใช้ได้ครับประทับใจประทับใจวันนี้ก็พามาดูถึงที่เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ ต้นพันธุ์เรามีอยู่นะแต่ก็ โทรเข้ามาก่อนเนาะหรือไลน์มาก็ได้ตอนนี้ต้อมประชาสัมพันธ์นิดนึงไลน์ส่วนตัวต้อมเต็มครับไม่สามารถรับเพื่อนได้แล้วต้องใครจะไลน์มาหรือโทรสอบถามอะไรเงี้ยก็รบกวนที่เบอร์โทร 0642209000 เนาะหรือไลน์เป็นไลน์แอดเนาะ @p.tom @p.tom เนาะเป็นไลน์ Official ก็สามารถพูดคุยกันได้ตลอดต้อมตอบเองแทบจะทั้งหมดแหละ นะเนาะใครสนใจวันนี้ก็พามาบุกถึงแปลงเลย ให้ดูเนี่ย <coughs> แล้ว ไม่ต้องกลัวว่า มันจะเอานะพันธุ์นี้ได้ยังใครเห็นก็ว้าวอะ ถึงขนาดว่า ในเพจเรามีคนอินเดีย ตามอยู่มาขอที่สวนจะมาขอซื้อที่สวนต้องยังปฏิเสธเรื่องเยอะนะยังไปได้อีกไกลครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณเนี้ยเนาะพาพี่ๆมา ถึงที่แหล่งกำเนิด สายพันธุ์เลยแล้วก็รับประกันพันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์คุณภาพแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าสินค้าที่ออกจากต้อมไปต้นพันธุ์ที่ออกจากต้อมไปจะถูกสวมรอยเราต้องไปให้ถึงที่ไปเห็นให้ถึงต้นไปชิมให้ถึงใต้ต้นเราถึงจะทำจำหน่ายแล้วมันต้องมั่นใจ เดี๋ยวเท่านั้นเนาะก่อนหน้านี้จะเห็นว่า ต้อมอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่จนกว่าต้อมจะได้กิน ต้องกินก่อนอะไม่งั้นมันตอบไม่ได้เนาะ จนกว่าเราจะปลูกแล้วเราได้ จิมของเราเองเท่านั้นนะ ให้มั่นใจก่อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องโดนหลอกนะแล้วก็ฝากเตือนด้วยช่วงนี้ มีเพจที่ใช้ภาพของผู้อื่นแล้วไปโฆษณาขายแล้วขายไม่ตรงสายพันธุ์นะไปเอาพวกเพาะเมล็ดมาขายอะเอาทับทิมสยามเพาะเมล็ดมาแล้วก็มาขายสวมเป็นแดงอโยธยามีเยอะนะครับซื้อหาก็ ดูจากสวนที่เชื่อถือได้ด้วยเนาะก็ให้ดู story ดูโปรไฟล์เขานิดนึงไม่ใช่ว่าเพิ่งเปิดเพจได้3วันแล้วมาขาย ต้นละ99 บาท4ต้น99 บาทเห็นแก่ของถูกนะ2ปียังไม่ได้กินเลยกินก็ไม่เหมือนอย่างนี้ด้วย โอเคครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ